สวัสดีครับ หัวใจมีตีน Ontheway นำทุกท่านมาที่วัดสระมณี ตั้งอยู่ในบ้านผักตบ ตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดสวยที่ไม่ควรพลาด วัดสระมณีนะครับมีพระอุโบสถ หลังงดงามนะครับ ตกแต่งด้วยกระจกวิบวับ โดดเด่นอยู่กลางวัดนะครับ รอบๆตัวอุโบสถ ก็มีพญานาคทั้ง 4 ตระกูล ก็มีตั้งแต่ตระกูลสีดำ สีรุ้ง สีเขียว และก็สีทองนะครับ อย่างสีรุ้งนี่ก็พญาฉับพญาปุตตะนาคราชนะครับ สีรุ้งนะครับ เมื่อโดนกับแสงแล้วก็สวยงามครับ นอกจากจะมีพญานาคแล้วนะครับ ก็มีท้าววิรูปักษาและก็ท้าวเวสสุวรรณ ยืนปกปักรักษาอยู่หน้าอุโบสถด้วยนะครับ เวลาพญานาคโดนกับแสงแดดก็จะมีแสงวิบวับวิบวับ สวยงามแปลกตานะครับ เพื่อนๆที่สนใจด้าน พญานาค นะครับ ด้านความงามของวัดก็ไปเที่ยวไปสักการะแล้วก็ไปทำบุญกันได้นะครับ ที่วัดสระมณีบ้านผักตบ ตำบลผักตบนะครับ สำหรับประวัติวัดแห่งนี้ครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2338 บริเวณวัดสระมณีนะครับ จะมี บ่อน้ำ ที่เมื่อก่อนมีเรื่องเล่าว่า เคยมีลูกแก้วนะครับ พุ่งขึ้นมาจากบ่อน้ำแห่งนั้น แล้วก็เปล่งแสงประกายงดงามมาก เมื่อสร้างวัดชาวบ้านที่บ้านผักตบ จึงเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดสระมณีนะครับ ตั้งชื่อวัดสระมณีโชติเริ่มแรกนะครับ พอหลายปีผ่านไปคำว่าโชติก็หายไปครับ เหลือแต่คำว่าสระมณี เห็นอยู่ขณะนี้คือพญานาคตระกูลสีเขียวนะครับพญาเอราปัฏฐนาคราช แล้วก็มาที่ตระกูลสีดำครับพญา กันหาโคตมะนาคราชนะครับ แต่ละตระกูลนั้นจะอยู่ทั้ง4ทิศนะครับ4ตระกูลครบพอดีครับ นี่ครับทางขึ้นด้านหลังอุโบสถ มีพญานาค ตระกูลสีดำแล้วก็สีรุ้งอยู่คนละฝั่งบันไดนะครับ ด้านหน้าอุโบสถมีตระกูลสีทองและก็ตระกูลสีเขียวครับ วัดแห่งนี้นั้นห่างจากตัวเมืองอุดรประมาณ 36 กิโลเมตร เดินทางมาสะดวกนะครับ เพื่อนๆจับ GPS มาได้เลยนะครับ ลำตัวของพญานาค จะมีแก้วอยู่ด้วยนะครับ มีคล้ายๆกระจกนะครับ เมื่อโดนแสงนะก็จะ ระยิบระยับสวยงามมากนะครับ การเดินทางไปที่วัดสระมณีก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับ จากอุดรธานีครับใช้ทางหลวงหมายเลข 22 ประมาณ 34 กิโลเมตร ก็เลี้ยวขวาไปตามทางหลวงหมายเลข 2007 นะครับ อีกไม่นานครับก็จะถึงวัดสระมณีครับ เส้นทาง 4 เลนนะครับ ยกเว้นหมายเลข 2007 จะเป็น 2 เลน แต่ว่าเป็น 2 เลนที่ระยะทางไม่ไกลครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปรีวิววัดสระมณีครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ผมจะทิ้งบรรยากาศ กับดนตรีบรรเลง พร้อมกับ ความสวยงามของวัดสระมณีไปในช่วงท้ายนะครับ สวัสดีครับ ท้องฟ้า ที่วัดสระมณีสวยมากเลยนะครับ